สวัสดีค่ะ วันนี้มุมเกษตรจะพาเพื่อนๆมาดู ดอกว่านสี่ทิศนะคะ อาดอกเป็นต้นเดิมนะคะ ที่มุมเกษตรเคยทำคลิปไว้นะคะ ตอนที่เขาเพิ่งจะเริ่มบานเนาะ เขาเริ่มบานวันที่ยี่สิบ วันที่สิบเก้านะคะ เขาเริ่มบานวันที่สิบเก้าแล้วก็ วันนี้เป็นวันที่ยี่สิบเจ็ดนะคะ อาทิตย์อีกอาทิตย์หนึ่งกับอีกหนึ่งวันนะคะ เขายังบานอยู่ต่อเนื่องนะคะ แล้วก็ช่อของเขาก็ใหญ่ขึ้นเรื่อยๆนะคะ แล้วก็สองดอกแรกที่เขาบานเนี่ยเขาเหี่ยวไปแล้วนะ อ่า ให้ดูนะคะ ดอกนี้กับดอกนี้นะคะ จะเป็นดอกแรกที่เขาบานนะคะ บานประมาณ สามสี่ วันเลยนะคะ เพราะว่ามุมเกษตรเอามาไว้ใน ในห้องทำงานนะคะ เขาอยู่ได้นานมากนะคะ แล้วก็ก้านของเขาก็ยื่นยาวขึ้นเยอะเลยนะคะ จากตอนนั้นที่เขายาวประมาณนี้นะคะ แล้วก็ใบของเขาตอนนั้นอยู่แค่ตรงนี้เองนะคะ ตอนนี้ช่อของเขายืดขึ้นมาเยอะเลยนะคะ แล้วก็ ใบของเขาก็สูงขึ้นเยอะเลยนะคะ ถ้าเทียบกับขนาดหัวของเขานะคะ ขนาดหัวของเขากับช่อดอกเนี่ยถือว่าใหญ่มากนะคะ ใหญ่มากจริงๆนะคะ เนี่ยเห็นไหมเทียบกัน ใหญ่มากแล้วก็คุ้มค่ามากนะคะสำหรับว่านสี่ทิศตัวนี้นะคะ คุ้มค่าต่อการรอคอยนะคะ คุ้มจริงๆนะคะ นี่เหลืออีกสองดอกนะ ที่จริงมีอีกดอกหนึ่งตรงนี้แต่เขาฝ่อไปนะคะ ก็จะเหลืออีกแค่สองดอกเนาะ เขากำลังจะบานนะคะ ดอกนี้น่าจะคืนนี้น่าจะบานนะ ส่วนอีกดอกหนึ่งนี่ก็น่าจะอีก พรุ่งนี้เนาะ พรุ่งนี้มะรืนนี้นั่นแหละกว่าจะบานนะคะ ส่วนช่อช่อเล็กๆข้างล่างนี้เนี่ยเหลืออยู่แค่สองดอกเนาะ เพราะว่าอีกดอกหนึ่งก็เหี่ยวไปแล้วนะ ส่วนอีกดอกหนึ่งตรงนี้นี่คือเขาฝ่อไปนะคะ ก็ไม่เป็นไรนะคะ พอดีว่าเขาสูงมากแล้วก็เขาก็แบบบิดไปคนละทิศคนละทางนะ มุมเกษตรก็เลยเอา ที่รับขนมของเด็กเนี่ย <laughs> พอดีลูกสาวกับลูกชายไปซื้อมากิน แล้วก็เหลือไอ้ ลวดนี้เนี่ย มุมเกษตรก็เลยเอามาวัด เอามามัดไว้รวมกันนะคะ พอเรามัดไว้รวมกันแล้วเขากลายเป็นช่อใหญ่ๆแบบนี้เลยนะคะ อ่า เมื่อวานนี่คือช่อนี้ยังไม่ยืดสูงขนาดนี้นะคะ เขาก็จะชิดกันสวยมากนะคะ แต่ว่าวันนี้เขาก็ยืดสูงขึ้นไปอีกนิดนึงนะคะ ก็ดูแล้วจะห่างๆนิดนึงนะ สวยมากนะคะ ว่านสี่ทิศ มุมเกษตรปลูกไว้หลายสายพันธุ์เลยนะคะ เดี๋ยวถ้าเขาบานจะมาอัปเดตให้เพื่อนๆดูอีกทีหนึ่งนะคะ แล้วก็ Alfresco เนี่ยเท่าที่หาข้อมูลมาอย่างว่าก็คือจะเป็นอีกต้นหนึ่งที่เขาดอกดกนะคะ แล้วก็ดอกดกแล้วก็ดอกใหญ่นะคะ ดอกดีนะคะ ก็เลยเอามาให้เพื่อนๆดู แล้วก็เป็นอีกตัวหนึ่งที่น่าน่าปลูกมากจริงๆนะคะ มุมเกษตรเอามาวางไว้ตรงโต๊ะทำงานนะคะ วางไว้ตรงโต๊ะทำงาน ขนาดกระถางของเขาเล็กนิดเดียวนะคะ อ่ กระถางของเขาเล็กนิดเดียวนะ นี่ช่อดอกของเขานะคะ เดี๋ยวรอเขา บานสองดอกนี้นะคะ ถ้าเกิดว่าเขายังไม่ฝ่อเนี่ย เดี๋ยวมุมเกษตรจะมาถ่ายให้เพื่อนๆดูอีกทีนึงนะคะ ชอบมากนะคะ ว่านสี่ทิศ ว่าน ว่านสี่ทิศ เพราะว่าเขาใช้พื้นที่ในการปลูกน้อยนะคะ แล้วก็เวลาเขาออกดอกนี่คือเขาสวยนะคะ ดอกใหญ่แล้วก็อยู่นานนะคะ เหมาะที่จะเอามาไว้ในห้องรับแขก ในห้องน้ำหรือว่าห้องทำงานนะคะ มุมเกษตรก็เอามาวางไว้ที่โต๊ะทำงานกันนะคะ เนี่ยเขาไม่รกไม่เกะกะนะคะ แล้วก็ใบของเขาตอนที่เขาให้ดอกเนี่ยก็คือใบของเขาก็จะยังเล็กๆอยู่นะคะ เขาไม่รกไม่อะไรเลยนะคะ ยิ่งถ้าเราโรยก้อนหินแต่งตรงนี้นะคะ สวยๆนะคะ เขาจะยิ่งสวยนะคะ เดี๋ยวเรามาดูรากของเขานะคะ รากของเขายังไม่โผล่มาเลยนะ รากของเขา เล็กๆขาวๆข้างในนิดเดียวนะคะ อ่า เวลารดน้ำมุมเกษตรก็เวลาที่เห็นเขาแห้งๆนะคะ มุมเกษตรก็รดน้ำให้เขาเลย เพราะว่ามี ไอ้ถาดรองตรงเนี้ย ถาดรองตรงนี้ มุมเกษตรก็จะเอามาวางแบบนี้นะคะ แล้วก็รดน้ำเลยนะคะ รดน้ำลงไปตรงนี้เลยนะ เดี๋ยวถ้า อืม มุม พอดีเพิ่งรดน้ำไปเนาะ เดี๋ยวถ้าเขาแห้งนะคะ แล้วก็รอสองดอกข้างบนนี้บานนะคะ มุมเกษตรค่อยมาถ่ายทำคลิปให้เพื่อนๆดูเนาะ แล้วก็รดน้ำให้เพื่อนๆดูอีกทีหนึ่งนะคะ นี่ ชอบมาก หอมด้วยนะ กลิ่นเขาหอมอ่อนๆนะคะ หอมอ่อนๆ สวยมาก ดอกนี้ไม่ค่อยสมบูรณ์เท่าไหร่นะ กลีบดอก แต่ว่าดอกฝั่งนี้สมบูรณ์ดีนะคะ โอเค วันนี้ก็พาเพื่อนๆมาดูดอกว่านสี่ทิศแค่นี้ก่อนนะ เดี๋ยวรออีกสองดอกนี้บานเนาะ เดี๋ยวมุมเกษตรจะมาถ่ายมาอัปเดตให้เพื่อนๆดูอีกทีนึงนะคะ แล้วก็จะมา เอ่อ ถ่ายคลิปเกี่ยวกับวิธีการรดน้ำของมุมเกษตรให้เพื่อนๆดูเนาะ เสียดายเขาเป็นดอกซ้อนนะคะ แล้วก็ไม่มีเกสรตัวเมียนะคะ แต่ว่าเกสรตัวผู้สำหรับบางดอกเขาก็มีนะคะ ดอกนี้มีก้านแต่ว่าไม่มีเกสร แต่ว่าตรงกลีบตรงนี้เนี่ยจะมี เอ่อ ละอองเกสรนะคะ ละอองเกสรตัวผู้อยู่นะคะ ซึ่งถ้าแบบมีต้นที่ ถ้ามีต้นที่เขามีเกสรตัวเมียเนี่ย เราสามารถที่จะเคลียร์ เคลียร์เพื่อที่จะเอาไปผสมได้นะ แต่ของมุมเกษตรเนี่ยบานต้นเดียวเลยจริงๆนะคะ ต้นอื่นยังไม่มีทีท่าว่าจะบานนะคะ มุมเกษตรก็เลยไม่มีคู่ผสมเนาะ ก็ปล่อยให้เขาเหี่ยวไปนะ โอเค วันนี้มุมเกษตรก็พาเพื่อนๆมาดูว่านสี่ทิศแค่นี้ก่อนนะคะ ยังไงเพื่อนๆถ้ามีข้อมูลดีๆเกี่ยวกับว่านสี่ทิศหรือว่าอยากจะรู้ข้อมูลอะไรนะคะ สามารถคอมเมนต์บอกมุมเกษตรได้นะคะ บางอย่างที่มุมเกษตรไม่รู้ก็จะได้ไปหาข้อมูลมานะคะ บางอย่างที่รู้ก็จะได้แชร์แบ่งปันประสบการณ์ให้กันและกันนะคะ วันนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะคะ เพื่อที่จะติดตามคลิปใหม่ๆของมุมเกษตรในโอกาสต่อไปนะคะ ขอบคุณและสวัสดีค่ะ